สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพรค่ะ
แนนค่ะ ไข่มุกค่ะ
ค่ะ พวกเราทีมสร้างความสุขจาก master plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้เราขออนุญาตพาทุกคนมาชมกับบ้านตัวอย่างของเราค่ะ
โอ้อยู่ที่ไหนคะพี่แพร
บ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ อยู่ตรงลาดพร้าว เก้าสิบห้า ค่ะ
แล้วมายากไหมคะพี่แพร
ไม่ยากเลยค่ะน้องแนนมาทางทางถนนลาดพร้าวนะคะ เส้นใหญ่เลยค่ะ ติดกับโรงพยาบาลลาดพร้าวค่ะ ง่ายสุดๆเลยค่ะ
แล้วถ้ามาที่นี่ได้ดูอะไรบ้างคะพี่แพร
โอ้บ้านที่นี่นะคะ มีตัวอย่างให้ดูหลายอย่างเลยค่ะ ได้เห็นทั้งสเปค ความสูง รูปแบบหน้าตาบ้านนะคะ ลูกค้าก็ได้จินตนาการได้ว่าถ้าเราอยู่ในบ้านของเราเองเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
โอ้อย่างนี้ลูกค้ามาที่นี่ก็คือได้ดูครบหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เรียกว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะโอ้ยนอกจากนี้นะคะเรายังมีบริการเสริมอีกใช่ไหมคะแนนถ้ามาที่นี่
ใช่ค่ะของเราค่ะจะมีบริการประเมินโครงการฟรีโดยสถาปนิกด้วยนะคะพี่แพร
ใช่ค่ะ ไม่นานค่ะสองชั่วโมงเท่านั้น เอาเป็นว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ เราเข้ามาดูกันดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสวยถูกใจกันไหม
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าหลังนี้นะคะ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทีม Master Plan มากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านลองมาเยี่ยมชมกันนะคะ
โอ้สวยมากๆเลยค่ะสร้างมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ยหลังนี้สร้างมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ
สไตล์ที่นี่ ใช่ค่ะ สไตล์ที่นี่เป็นแบบไหนคะไข่มุก
สไตล์ที่นี่เรียกว่านีโอคลาสสิกค่ะพี่แพร
อ๋อ แล้วถ้าเกิดคนไม่ชอบสไตล์นีโอคลาสสิกล่ะคะ
โอ้ยจริงๆเรามีหลากหลายสไตล์ค่ะทุกสไตล์เลยออกแบบโดยสถาปนิกและมัณฑนากรของเราเองค่ะ
อ๋อค่ะ ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบแบบนี้สถาปนิกกับมัณฑนากรจะออกแบบให้ใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้ทุกสไตล์เลยค่ะอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ
อืม
เอ่อตอนเนี้ยค่ะของเราอ่ะสร้างมาแล้วกี่หลังคะพี่แพร
อ๋อ ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่สร้างนะคะ บริษัทเราก็เปิดมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้สร้างอยู่ทั้งหมดนะคะ รวม สองร้อย หลังได้ค่ะมูลค่ากว่า
โอ
สองพันล้าน
้
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละหลังบอกเลยว่าระดับแบบพันตารางเมตร เป็นบ้านหลังใหญ่โดยเฉพาะเลยค่ะ ตอนนี้เรามีสร้างกันอยู่กี่หลังคะแนนที่กำลังก่อสร้างอยู่
ตอนนี้เราสร้างพร้อมกันอยู่ทั้งหมดยี่สิบเก้าหลังเลยค่ะพี่แพร
อืม
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ เราอยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมมากเลยว่า ยี่สิบเก้า หลังของเรามีแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยค่ะ
โห การสร้างบ้านพร้อมกัน ยี่สิบเก้า หลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ บอกเลยว่า ยี่สิบเก้า หลังเนี่ยนะคะ แล้วก็ทุกๆหลังที่ผ่านมาของเราเนี่ยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของ Master Plan มากๆเลยค่ะ เป็นบทพิสูจน์ความพยายามของเราเลยที่ตั้งใจทำทุกหลังให้กับทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ ทีม Master Plan นะคะ ก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ อืมทำไมลูกค้าถึงเลือก Master Plan เยอะจังเลยคะพี่แพร
อ๋อ เพราะว่าเราอ่ะมีบริการพิเศษค่ะ เรียกว่า One Stop Service
อุ้ยได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆนะคะ
อืมเรา One Stop Service เนี่ยมันคืออะไรอะคะพี่แพร
One Stop Service เนี่ยก็คือการบริการครบวงจรค่ะ ทั้งบ้านตกแต่งภายในสวนและสระว่ายน้ำค่ะ เรียกว่าลูกค้ามาที่เดียวอ่ะครบเลย พวกเราทำทั้งหมดเนี่ยค่ะ ภายใต้บริษัทเดียวกันค่ะ ก็คือ Master Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ
อืมจบครบที่เดียวเลยนะคะพี่แพร
ใช่
แล้ว One Stop Service เนี่ยมันมีดียังไงอะคะ
อืมข้อดีของมันนะคะเยอะมากเราบอกให้เลยสามข้อข้อแรกนะคะก็คือการทำสัญญาเล่มเดียวกันค่ะอันนี้นะคะจะเป็นข้อดีก็คือทำให้ทุกอย่างนะคะง่ายขึ้นแล้วก็สามารถควบคุมได้ทั้งเวลาแล้วก็ราคาค่ะ
อย่างที่สองค่ะพี่แพรก็คือราคาถูกกว่าปกติแน่นอนค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยคิดพร้อมกันทำพร้อมกันโดยคนคนเดียวค่ะ ที่สำคัญค่ะ
อืม
ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเสียอะไรกับที่ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าถูกคิดและวางแผนเนี่ยพร้อมกันเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างที่สามนะคะบ้านจะเสร็จเร็วกว่าปกติแน่นอนค่ะถ้าลูกค้าทำบ้านกับอินนะคะถ้าเกิดทำที่อื่นจะต้องรอบ้านให้เสร็จก่อนถึงจะทำอินได้แต่ว่าที่นี่นะคะเราสามารถทำบ้านแล้วก็อินไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะและแน่นอนว่าเสร็จเร็วกว่าปกติแน่นอนค่ะ
อืมที่สำคัญค่ะ ลูกค้ามาหาเราเนี่ยไม่เหนื่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่า master plan เนี่ยทำคนเดียวค่ะ
ค่ะลูกค้าอยากได้อะไรบอก master plan ค่ะ master plan จัดให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ master plan ให้ความสำคัญกับลูกค้ามากนะคะก็คือ Luxury Service ค่ะหรือการบริการลูกค้าอย่างเหนือระดับนะคะอย่างแรกเลยคือการออกแบบค่ะคือเราจะมีสถาปนิกนะคะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถบอกความต้องการได้หมดเลยค่ะว่าว่าอยากได้กี่ห้องนอนนะคะที่จอดรถกี่คันหรือว่าความต้องการอื่นๆพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นความต้องการแบบไหนอยากได้ห้องอะไรพิเศษเพิ่มนะคะสามารถแจ้งสถาปนิกได้เลยค่ะสถาปนิกจะทำการออกแบบตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเองค่ะรวมถึงงานตกแต่งภายในด้วยค่ะก็จะมีมัณฑนากรนะคะให้คำปรึกษาแนะนำนะคะแล้วก็เสิร์ฟข้อมูลอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าด้วยว่าลูกค้าอยากได้สไตล์ไหนเป็นแบบไหนนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะของเราครบวงจรนะคะทั้งบ้านอินสวนนะคะอย่างที่สองเลยนะคะวัสดุของเราคัดสรรมาอย่างดีเลยค่ะสูงกว่ามาตรฐานทั่วไปแน่นอนค่ะบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆเลยค่ะลูกค้าสามารถเช็คได้ค่ะวัสดุของเราโปร่งใสเช็คราคาได้หมดทุกตัวเลยค่ะ
อย่างที่สามค่ะ ที่สำคัญที่เราเน้นที่สุดเลยก็คือเรื่องของการบริการค่ะ อย่างต้นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วก็คือ เรายังมีบ้านตัวอย่างค่ะ ให้ลูกค้าได้สามารถเข้าชมได้ และภายในบ้านตัวอย่างหลังนี้ค่ะ ยังมีโมเดลมากกว่า เจ็ดสิบ แบบให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกด้วย สุดพิเศษเลยค่ะ ของเราเนี่ยยังมีการประเมินโครงการฟรี โดยทีมสถาปนิกและมัณฑนากรที่จะมาช่วยให้คำปรึกษากับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงเนี้ยใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงเอง ลูกค้าก็จะได้ข้อมูลครบเลยค่ะ ทั้งเรื่องวัสดุ ราคา แล้วก็แปลนบ้าน รูปบ้าน ครบเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เรายกการประเมินโครงการเนี้ยมาไว้ในงาน Exclusive ออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างที่สี่นะคะสำหรับลูกค้าที่สร้างบ้านหลังใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าหลายๆคนก็คงดูเรื่องฮวงจุ้ยด้วยใช่ไหมคะ เรามีบริการดูฮวงจุ้ยฟรีค่ะจากทาง Master Plan โดยอาจารย์พงศรายุนาคทองค่ะ หรือว่าซิงแสหมิงหงเบ้งเมืองไทยค่ะ บริการนี้นะคะซิงแสจะดูให้ในเรื่องของหัวนอนทิศบ้านออกแบบทุกอย่างเลยนะคะ ควบคู่ไปกับสถาปนิกค่ะ แล้วก็ดูแบบให้รายบุคคลด้วยนะคะ ว่าใครควรจะอยู่ตรงไหนค่ะ เพื่อให้บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่แล้วเฮงเฮงเฮงค่ะ ค่ะ แล้วบริการอย่างที่ ห้า ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการสร้างบ้านระดับ Master Plan นะคะ ก็คือบริการ คิว ซี ค่ะ หรือฝ่ายตรวจสอบคุณภาพนั่นเอง บอกเลยว่าทีม คิว ซี ของเราเนี่ยเป็นระดับมาตรฐานสากลเลยนะคะ และทีม คิว ซี เราก็มีรายการ checklist ตรวจสอบมากกว่า สามพัน รายการ เรียกได้ว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยจะได้มาตรฐานอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าสนใจอยากสร้างบ้านระดับ Master Plan นะคะ อย่าลืมเลือก Master Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับผลงานของพวกเราในวันนี้ ถ้าเกิดทุกคนชอบนะคะ ยังไงฝาก Master Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ ภาพผลงานสร้างได้ แต่ว่าผลงานจริงอะเมคกันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของ Master Plan ต้องทำไงคะแนน
ถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับงาน Exclusive Time สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจัดขึ้นอยู่นี้ ลูกค้าสามารถติดตามรายละเอียดและโปรโมชั่นได้ที่โพสต์ปักหมุดด้านบนเลยค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือจะเข้า inbox สอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook Master Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้เลยนะคะ
ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราสามคนก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์
ไลค์
ถ้าใช่กดแชร์สร้างบ้านระดับ master เลือก Master Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง
แชร์สร้างบ้านระดับ master เลือกมาสเตอร์ แปลนหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ